คุณรู้ไหมครับหยกอันไหนจริงหยกอันไหนปลอมเรามาดูไปพร้อมกันครับ
一个一叶知
อันนี้เป็นรายการของประเทศไต้หวันนะครับ
好，我们
ที่จะนำสิ่งของมีค่าของเหล่าเซเลบหรือว่าคนทางบ้านนะครับเอามาประเมินราคานะครับ
好，我们在画面上，观众朋友在右边看到的是
อยากให้เพื่อนๆช่วยดูนะครับว่าหยก2ชิ้นนี้นะครับที่เป็นรูปใบไม้สีขาวเนี่ยครับ
叶志左边呢？左边也是一个小的叶子，好，也是小叶子，是一叶致富
ชิ้นไหนจริงชิ้นไหนปลอมนะครับซึ่งรายการก็ให้พิธีกรหญิงนะครับเป็นคนลองเดาดูนะครับ
两个东西都这两个里头有一个有一个白匪
หยกทั้ง 2ชิ้นก็ต่างมีความใสนะครับแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นรูปใบไม้นะครับ
啊，有个不是白匪，有一个是白匪。知道我们致富哈，
เพื่อนๆลองดูสิครับว่าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยเทใจให้กับชิ้นไหนครับ
你仔细看它里面有点棉絮状。下看是比较大的这个吗？
ชิ้นไหนเนี่ยที่เพื่อนๆคิดว่าเป็นหยกที่
比较大这一块我们给棉絮状啊，
มีมูลค่า
这个就是江湖人称的
สวยงามแล้วก็ตรงกับที่เราคิดว่ามันเป็นหยกที่แท้นะครับ
这个木拿白匪，木拿白匪不得了啊！
หยกทางขวานะครับ อันนี้พิธีกรชายให้ข้อมูลว่าถ้ามันแท้นะครับมันอาจจะเป็นหยกที่มาจากเหมืองมูน่านะครับ
你看哈，这个有点棉絮一点一点的啊。不晓得，
ซึ่งเป็นเหมืองขึ้นชื่อเหมืองหนึ่งของการ
有点知道这个
ขุดหยกนะครับ
油哎，水头
ความมันวาวและความใสของเนื้อหยกดีมากๆเลยนะครับ
很够啊，而且很透哎，很透。然后啊，它也是一块白翡，不过呢，
ส่วนอีกชิ้นที่เล็กกว่านะครับต่างก็มีเนื้อที่ขาวใสเหมือนกันนะครับ
这个白翡呢，它也很油，
แต่จะมีลักษณะขาวใสที่มีความแตกต่างกันอยู่นะครับซึ่งก็สวยงามเหมือนกัน
也很漂亮哈。那如何能够鉴定一样真的
ถึงเวลาที่จะเฉลยแล้วนะครับซึ่งพิธีกรหญิงเนี่ยก็ได้ตัดสินใจเลือก
一叶知富，因为刚刚你说是木拿嘛，
ใบไม้ทางขวานะครับ ซึ่งเหตุผลว่า
是是，我要处处看，我也觉得它是
ก็คุณให้ข้อมูลว่ามันมาจากเหมืองมูน่า
OK 的，但是事实上
พิธีกรชายก็บอกว่าใช่มันดูสวยงามมากๆแต่ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ใช่หยกนะครับ
啊，它不是吗？哎，它不是，
มันเป็นเพียง
不但不是木拿
มันไม่ใช่หยกที่มาจากเหมืองมูน่านะครับสุดท้ายมันเป็นแค่
啊，它也不是水墨纸啊，它是什么呢？
หินควอตซ์นะครับ
它是一个石英，
หินควอตซ์ซึ่งภาษาไทยเรียกว่าหินเขี้ยวหนุมานนะครับ
所以它不是翡翠，哎，不是翡翠，
ซึ่งเป็นแร่ที่พบได้มากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะครับ
嗯，很透哈。
หนึ่งในข้อสังเกตนะครับสำหรับหินควอตซ์นี้มันจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเบานะครับซึ่งอันนี้เราต้องระวังนะครับ
这这样拿在手上非常轻，非常。
จากคลิปนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้นะครับหยกปลอมจะมีน้ำหนักเบานะครับแต่ยังมีหยกปลอมในแบบอื่นๆอีกนะครับ แต่ก็ยังมีสิ่งสำคัญนะครับที่คนขายหยกไม่ค่อยพูดถึงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ